สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาชมรีวิว T เก้าสิบสอง กันนะครับ เป็น แอล ที ของอเมริกานะครับ ก็คันนี้นี่เคยรีวิวไปนานแล้ว แต่ว่าวันนี้จะพิเศษนิดนึง เพราะว่า มันมาพร้อมกับอุปกรณ์ Equipment สองจุดศูนย์ ซึ่งมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ มานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเพราะว่าต้องต้องต้องเรียงตามลำดับความสำคัญของคลิปนะวันนี้อ่ะเอามาให้ชมกันนะครับ มาดูในส่วนของรถกันก่อน ซึ่งหลายๆคนนะรู้จักอยู่แล้วนะคันนี้นะมีขายอยู่ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ราคาไม่แรง ราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างดีนะครับ ตามสเปคนะค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับพลรถก็จะมีผู้การมีพลปืนพลขับ แล้วก็พลบรรจุ ซึ่งของผมนี่ก็จะมีพี่น้องร่วมรบกันอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีพรางกันอยู่สามคน ผู้การยังไม่มีพรางนะ เพราะว่าผู้การจะไปเน้นเรื่องระยะการมองอะไรประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของรถนะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่า ตอนนี้ผมเล็งอะไรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยที่ อุปกรณ์สามตัวที่ผมใส่เนี่ย ก็จะมี อันแรกนะครับ เป็นระบบสังเกตการผู้บังคับการนะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เอาเข้ามาแล้วก็ผมก็จะแนะนำให้ใส่ตัวนี้ด้วย เพราะว่ามันถือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีเทคนิคในการใส่นิดหนึ่งนะครับ อันนี้อุปกรณ์ตัวนี้ผมจะเรียกมันว่ากล้องมองทะลุแล้วกันนะ ผมชอบผมชอบเรียกอย่างนี้นะ กล้องกล้องมองทะลุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ เข้าใจง่ายดีนะฮะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นกล้องเคลือบผิวเลนส์นะครับ อันนี้รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อันที่สามที่ผมใส่เนี่ยก็คือเป็นระบบไอเสียเสียงเบาชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่โกงเหมือนกันนะ โกงเหมือนกันนะ อ่ะ คราวนี้มาดูในส่วนของ stat ของมันนะ ก็คือมุมกดลบสิบ มุมเงยยี่สิบ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เวลาในการโหลดเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ นะครับก็มันโหลดเร็วอยู่แล้ว คันนี้มันโหลดเร็วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถึงเราจะใส่ตัวโหลดเร็วเข้าไปเนี่ย มันก็จะเหลือสามกว่าๆ ก็เกือบเกือบสี่ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่า มันผมว่า ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าใส่เท่าไหร่นะครับ คือใส่ก็ได้แต่ว่า มันมีอุปกรณ์ที่มันน่าใส่มากกว่าตัวโหลดเร็วนะครับ ผมก็เลยแนะนำสามตัวนี้นะครับ ตามสูตรของผมเลย ใครจะเล่นแบบผมเนี่ย ก็ได้นะครับ ซึ่งถือว่าดีดีมากๆ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าดียังไงนะครับ อ่ะ การเจาะเกราะนะก็จะเป็นลูก เอ พี ซี อาร์ นะเจาะเกราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งคันนี้เนี่ย ในการทำ damage มันนะต้องขยันยิงนะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะเอาคิดง่ายๆว่าลูกหนึ่งเนี่ยนัดหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบคุณยิงไปเลยเข้าเป้าเจาะเกราะได้เนี่ยสิบนัดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เองถูกไหม หนึ่งพันห้าร้อย เองนั่นคือสิบนัดเองแต่ว่าข้อดีของปืนกระบอกนี้แล้วคันนี้เนี่ยคือว่าปืนมัน ค่อนข้างจะคมนะไม่ต้องเล็งเยอะนะไม่ต้องเล็งเยอะแล้วก็ลูกกระสุนวิ่งเร็วนะล็อกเป้ายิงอะไรเงี้ยก็มีโอกาสโดนสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเล็งตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งจุดหกสอง เท่านั้นนะครับการเบี่ยงเบนกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ ก็ถือว่าดีเลยนะครับถือว่าดีเลยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะ damage น้อยก็เถอะต้องขยันยิงแต่ว่า มันไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นนะครับคันนี้มันจะเด่นในเรื่องของ ความคล่องตัวเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับดูนะกำลัง แรงม้าอยู่ที่หกร้อยแรงม้านะครับกำลังเฉพาะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับวิ่งสูงสุดหกสิบถอยหลังยี่สิบห้านะครับความเร็วในการหมุนตัวรถเนี่ย หกสิบสี่จุดศูนย์สาม นะซึ่งถือว่าดีมากความเร็วในการหมุนป้อมอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด องศาต่อวินาทีก็ถือว่าดีนะความคล่องตัวมันสูงนะครับ แล้วก็การซ่อนตัวเนี่ยก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะเพราะว่า โดยเบื้องต้นเนี่ยมันก็อยู่ที่สามสิบกว่าๆนะก็สูงอยู่แล้วนะฮะแล้วผมใส่ไอ้ตัวท่อไอเสียเนี่ยมันเพิ่มค่าพรางตัวให้อีก หกเปอร์เซ็นต์ บวกตรงนี้ไปเต็มๆครับบวกหกไปเลยฮะตอนนี้พรางอยู่ที่ สี่สิบจุดสองเก้า ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือว่าอยู่เฉยๆ สี่สิบจุดสองเก้า เท่ากันเพราะว่าอันนี้มันเป็นรถ แอล ที นะครับรถ แอล ที จะมีคุณสมบัติพิเศษตรงนี้นะครับคือวิ่งหรือว่าเคลื่อนที่ หรือว่าจะอยู่เฉยๆเนี่ยค่าพรางตัวไม่ลดนะครับจะลดก็ต่อเมื่อยิงเท่านั้นนะครับอ่าระยะการมองโดยเบื้องต้นเนี่ยมันอยู่ที่ เปิดดูนิดหนึ่งนะครับสี่ร้อยนะก็ถือว่าดีนะครับแล้วผมก็ตอนนี้มองอยู่สี่ร้อยเก้าสิบสี่นะครับสี่ร้อยเก้าสิบสี่เพราะว่า มีพี่น้องร่วมรบนะครับผู้การมีความรับรู้สถานการณ์มี skill ลาดตระเวนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีกล้องเคลือบผิวเลนส์เข้าไปอีกนะครับแล้วก็มีโค้กใส่ให้มันอีกก็มองสี่ร้อยเก้าสิบสี่คราวนี้เรามันจะมาดูส่วนที่มันจะเพิ่มความโกงให้กันนะครับในส่วนแรกนะครับ ก็คือได้โบนัสตรงนี้นะครับก็คือในในเรื่องของระยะการมองนะครับ สามช่องนี้ผมใส่อุปกรณ์ที่เพิ่มระยะการมองทั้งนั้นเลยเกี่ยวกับการมองทั้งนั้นเลยนะครับซึ่ง แอล ที อ่ะมันจะแนะนำช่องแรกให้ใส่อุปกรณ์เกี่ยวกับระยะการมองซึ่งหลายๆคนอาจจะใส่กล้องเคลือบผิวเลนส์ ถ้าใส่กล้องเคลือบผิวเลนส์เนี่ยตรงนี้นะครับมันก็จะได้โบนัสเป็น สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมองได้ดีขึ้นแต่ ผมไม่ครับผมต้องการเอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้มองทะลุที่ผมว่าเนี่ยนะมาใส่นะครับเพราะว่ามองทะลุตรงเนี้ย คุณสมบัติมันคือมันจะทำให้การซ่อนตัวของพาหนะที่อยู่หลังพุ่มไม้เนี่ย ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นั่นผมถึงเรียกว่ามันมองทะลุนั่นไงนี่แหละคือตัวเด็ดของมัน อันนี้คือรวมโบนัสแล้วนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลดการซ่อนตัวของพาหนะที่อยู่หลังพุ่มไม้ของข้าศึกนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคันไหนที่ไม่ได้อยู่หลังพุ่มไม้นะครับ อยู่โจ้งๆแจ้งๆ ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่หลังที่กำบังนะ อยู่ที่เราสามารถมองเห็นได้ที่แบบโจ้งๆเนี่ย ถ้าเขามีค่าพรางตัวอยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ ลบไปอีก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับมองทะลุตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันโกงนะครับ คือมันไม่ได้เพิ่มระยะการมอง แต่ว่ามันทำให้ค่าพรางตัวของศัตรูเนี่ยมันน้อยลงนะครับ พอน้อยลงปุ๊บมันมีโอกาสที่จะมองเห็นได้ เพราะว่าเรามองโหดอยู่แล้วนะ มองอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ดูนะ มอง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันต้อง พึ่งพาตัวกล้องเคลือบผิวเลนส์ เพราะว่าเราต้องมีพื้นฐานการมองที่ดีก่อนนะครับ เราต้องมีพื้นฐานการมองที่ดีก่อน อย่างเช่นมอง สี่ร้อยห้าสิบ มอง สี่ร้อยหกสิบ มอง สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ อะไรอย่างนี้ แล้วค่อยมาใส่ตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยต้องใส่ในช่องแรกที่มันได้โบนัสนะครับ ถึงจะโหดนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นช่องแรกผมก็จะใส่ตัวมองทะลุเข้าไปนะครับ ช่องที่สองผมก็เลยใส่กล้องเคลือบผิวเลนส์นะครับ เพื่อให้มันได้ระยะการมองที่มันโหดๆอย่าง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ช่องที่สาม ถามว่าช่องที่สามผมไปใส่โหลดเร็วได้ไหมพี่ ผมอยากใส่โหลดเร็ว เอ่อ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ยอมเสียทองเลย เออ ตอนนี้ผมโหลดอยู่ สี่จุดศูนย์สี่ นะฮะ ผมจะใส่ไอเนี่ย ผมปลดก่อนเลย อ่ะ ผมใส่ไอเนี่ยไปแล้ว ไอโหลดเร็วเนี่ย มันโหลดอยู่ สามจุดหกสี่ นะครับ สามจุดหกสี่ วินาที กับเมื่อกี้ สี่จุดศูนย์สี่ มันต่างกันจุดสี่เท่านั้นอ่ะ จุดสี่วิอ่ะ มันแค่นั้นอ่ะ ดี พี เอ็ม ตอนเนี้ย อ่า มันขึ้นมาเป็น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วเดี๋ยวผมกลับไปใส่ไอ้ตัวเดิมนะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะ เดี๋ยวผมใส่ตัวเดิมก็เป็นปุ๊บ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด มันก็แบบนิดนึงอ่ะ นิดเดียวเอง เออ แต่ถ้าผมเอาตัวนี้ออก ไอไอเสียเนี่ยนะ คือช่องสุดท้ายผมยังไม่ใส่เลยนะ แล้วมาดูการพรางตัวของมันกันนะครับ การพรางตัวการซ่อนตัวเนี่ย สามสิบสี่จุดสองเก้า นี่ถือว่าดีแล้วนะครับ สามสิบสี่จุดสองเก้า ถือว่าดีแล้ว แต่พอใส่ไอเสียเบาลงไปปุ๊บ สี่สิบจุดสองเก้า เห็นไหมว่ามันบวกหกจริงๆนะครับ มันบวก หกเปอร์เซ็นต์ บวกไปเลย หกเปอร์เซ็นต์ โหดมากนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันน่าใส่ที่สุดนะครับ ใส่แบบนี้ดีที่สุดนะครับ บอกเลยนะว่าโหลดเร็วไม่ต้องไปใส่นะทำให้คันนี้มันโกงมากขึ้นนะครับ น่าเล่นมากขึ้นนะ ค่อนข้างจะครบเครื่องนะ ความเร็วความคล่องตัวมีนะครับ การพลางตัวโหดนะครับ ระยะการมองโหดนะ ปืนค่อนข้างดี เท่าที่ผมนึกออก ข้อเสียของมันสองอย่างคือ damage ต่อนัด แน่นอน damage ต่อนัดค่อนข้างน้อยนะครับยิงเนี่ยเฉลี่ยอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบยิงจริงๆอาจจะไม่ถึง แต่มันต้องขยันยิงอย่างที่บอกนะ อ่าแล้วมันก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าถ้ามันโดนเห็นตัวแล้วเนี่ยมันตายค่อนข้างง่ายเพราะตัวมันจะใหญ่นิดหนึ่งนะครับคันนี้ก็เลยเล่นแบบ passive ได้ตอนนี้นะ passive ได้สบายเลยแล้วก็สามารถวิ่งได้ด้วยนะครับวิ่งได้ด้วยเล่น passive ได้ด้วยย้ายจุดได้ด้วยอะไรได้ด้วยค่อนข้างจะครบเครื่องนะโอเค อ่ะวันนี้นำเสนอแบบนี้กับอุปกรณ์ตัวนี้นะ กล้องมองทะลุผมเรียกงี้แล้วกันนะอุปกรณ์เสริมความเทพนะแล้วก็สามารถเอาไปเซตเนี้ยไปใส่กับคันอื่นๆได้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้มีเกมมาให้ชมกันสองเกมด้วยกันนะครับ เป็นยังไงเชิญชมครับ ในเกมแรกเรามาอยู่ใน map มารีนอฟสกาเลยนะครับก็เกิดทางฝั่งตะวัน ตะวันตกนะครับตะวันตกนะฮะ ก็ข้างนี้เกมนี้มี แอล ที ข้างละสี่นะก็ผมผมไม่วิ่งด้วยนะครับเพราะว่ามีล้อยางล้อยางเนี่ยสู้เขาไม่ได้เนี่ยนะดู damage นะครับแต่นัดเนี่ยร้อยสามสิบร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่ามันก็ค่อนข้างคม ยิงล้อยางครับ โดนนะแต่ว่าเจาะไม่เข้าเจาะไม่เข้านะไปโดนน่าจะโดนล้อนะครับ เนี่ยโดนอยู่เห็นไหมลูกกระสุนมันวิ่งค่อนข้างเร็วนะแต่ว่า damage เนี่ยร้อยยี่สิบห้านะฮะ ก็ต้องยิงไปเรื่อยนะเนี่ยยิงเจาะไม่เข้ามั่งอะไรมั่งตรงนี้ครับล้อยางไกลๆนะ นี่ยิงพลาดโอ้โดนครับโดนทีนึงนี่สามร้อยเจ็ดสิบเก้านะโดนทีห้าสี่ อี หนึ่งยิงเข้ามานะ แล้วก็ คนรถก็เหลืองด้วยเมื่อกี้นะไม่ไหวนะไม่ไหวตรงนี้มี อ่าสกอร์เปียนจีนะครับ ตรงนู้นมีสติฟฟังหนึ่งศูนย์สามนะ คือการวิ่งเป็นกระสุนน่ะ ศูนย์จุดสามสี่ ก็จริงนะแต่ว่าเวลายิงจริงก็จะปลิวๆนิดหนึ่งนะครับมันจะปลิวนิดหนึ่ง แอล ที เยอะครับ แอล ที เยอะอย่างเงี้ยไม่ต้องวิ่งไปตายนะ ยิงใครได้ก็ยิงไปก่อนนะ อ่าล้อยางเรานะครับล้อยางเราบอก <laughs> บอกจะไปแล้ว แต่ผมมาเล่นตรงนี้นะฮะผมไม่ได้ไปทางนู้นนะครับ ผมไม่ได้ลายนี้เลยเนี่ยมายืนเนี่ยไม่มีใครเห็นแน่นอนนะ ยืนเปิดเลยครับ หันท้ายออกนิดหนึ่งนะครับ เอาเห็นนะ เนี่ยเห็นใครก็ซัดเข้าไปครับผมก็ยืนแช่แล้วคราวนี้ อ้าวมี เอช ดับเบิลยู เค สิบสอง ของทีมเราแล้ววิ่งไปนะ ผมเล่นฝั่งนี้นะสำหรับเกมนี้นะคือถ้าถ้าถ้า แอล ที เยอะเนี่ย แล้วมีล้อยังล้อยังล้อยางอะไรเงี้ยไม่ต้องนะไม่ต้องวิ่งไปฟัดกับเขานะสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ ยืน support ด้านหลังครับแล้วก็หาจังหวะเล่นแบบนี้เอาดีกว่านะล้อยางวิ่งเข้ามาครับลิงหกคูณหกครับผมชี้ครับ พยายามยิงให้โดนหน่อยเพื่อนเขาวิ่งเข้ามาแล้วนะวิ่งฉีกออกมาหน่อยนะเดี๋ยวเขาวิ่งโฉบเข้ามาแล้วผม ตายแน่นะ เขาไม่เห็นนะเห็นไหมเขาไม่เห็นนะ ไม่เห็นด้วยนะครับลองยิงเมื่อกี้แล้วก็ตรงนี้ครับยิงได้ครับเมื่อกี้ยิงได้ตรงนี้ก็ยิงได้ครับ ช่วยเขาเก็บหน่อยครับหนึ่งคันครับไม่โดนฮะ ล้อยางครับล้อยางครับล้อยางครับหนึ่งนัดเข้าไปครับอีกอีกสักสองนัดเนี่ยก็จะตายนะสองนัดแต่ร้อยหกสิบกว่าเนี่ย ทีสี่เก้าครับมาตรงนี้แล้วผมฉีกออกครับ ไม่อยู่แล้วครับ ไปฮะ <laughs> เหลืออยู่นิดเดียวครับเก็บได้นะ แม่อันนี้ไม่ทันนะคันนี้ไม่ทันนะ ไฟยังไม่ติดนะครับไฟยังไม่ติดนะ ล้อยางมันป่วนๆหน่อยเนาะโอเคครับเก็บได้ไปคันหนึ่งครับ ทีสี่เก้าบอกขอการสนับสนุนอ่ะผมก็ตอบไปก่อนนะ เขาจะไปใช่ไหมเก็บ ที ห้าสี่ อี หนึ่ง ใช่ไหม ไหวไหมนะ ไปครับไปก็ไปครับเราบ้าจี้อยู่แล้วด้วย <laughs> เรียบร้อยครับโอเคฮะ โอเคครับมาเล่นในพุ่มเหมือนเดิมครับ เล่นในพุ่มลายนี้เลยฮะ ดันเข้าไปครับ เราค่อนข้างจะมั่นใจในค่าพรางตัวของเรานะแล้วก็เห็นนู่นเลยฮะ เห็นสตีฟฟังนะไอ้ตรงนี้เราไม่เห็นนะครับเราก็หลอยไปครับหลอยได้ก็หลอยไปครับอ่ะเรียบร้อยครับได้มาอีกคิวหนึ่งเป็นสองคิวครับ ต่อไปก็โปเกโต้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับ ที่เดิมครับ น่าจะโดนนะ ถ้าเขาไม่ขยับก็น่าจะโดนอยู่นะ ขยับเข้าไปอีกครับ เปิดให้เพื่อนครับ เปิดโปเกโต้หน่อยอ้าวเจอครับ แอล ที สี่สามสองครับ เปิดตรงนี้ครับ ดึงมายิงไหม ดึงมายิงได้ไหม เดี๋ยวนะใจเย็น สี่สามสอง อยู่ตรงนี้ เก็บได้ครับเรียบร้อยครับลาดไปครับ โอ้สี่สามสองครับแหมมัน มันโดนตรงนั้นนะไม่งั้นก็ได้คิวมาแล้วนะพยายามจะเก็บลาดนะ ลงน้ำก็จะอืดๆหน่อยนะฮะ เหลืออยู่แค่สองคันครับ Leopard นะฮะแล้วก็ ที ห้า ห้า เอ นะครับ Leopard นี่สายตาดีด้วยนะครับแรงด้วยนะ ล็อกเป้ายิงนะครับเห็นไหมว่าโดนด้วยนะครับ ไม่ยากไม่ยากอ่ะ Leopard ครับเนี่ยล็อกเป้ายิงได้สบายๆนะฮะถ้าเห็นเต็มๆนะ ได้อยู่ได้อยู่นะเนี่ยต้องซอยๆหน่อย เรียบร้อยครับก็ชี้เป้ามาค่อนข้างเยอะนะเกือบเกือบ สี่พัน ในนี้นะเดี๋ยวไปดูคะแนนจริงๆว่าได้เท่าไหร่กันนะครับ ในเกมแรกก็ได้เลขหนึ่งมานะครับได้เลขหนึ่งมาแล้วก็ได้เงินมาแสนหนึ่งได้ค่าประสบการณ์ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับพันธบัตรอีกยี่สิบใบนะครับยิงไป สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คิวไปสามคิวนะครับค่าประสบการณ์ดิบๆก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ ยิงไปยี่สิบหกนัดเข้าเป้าสิบเก้าเจาะเกราะสิบหก damage นี่ สองพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ มี assist อีก สี่พันห้าร้อย นะ assist ค่อนข้างเยอะนะครับ สี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลยนะครับรวมๆก็ หกพัน หกพันหกร้อย นะครับ หกพันหกร้อย กว่าๆนะครับมันเป็นชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไปแค่ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ค่ากระสุน เจ็ดพันยี่สิบ เท่านั้นแล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่น นะฮะก็ เหลือเงินมาใช้ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะอันนี้มันได้อย่างอื่นด้วยนะที่มันรวมๆมาเนี่ยมันได้อย่างอื่นด้วยโบนัสโบนัสอะไรด้วยนะครับมันก็เลยได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เหลือเยอะคือถ้าเป็น แอล ที tier แปดที่เป็นพรีเมียมเนี่ยมันก็จะมีค่าซ่อมค่ากระสุนเนี่ยค่อนข้างถูกนะแล้วก็ได้กำไรค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราต้องทำคะแนนให้มันค่อนข้างดีด้วยนะอย่างในเกมนี้เนี่ยมันชี้เป้าไปค่อนข้างเยอะนะ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ damage ก็โอเคใช้ได้อยู่ที่ สองพัน นะถึงแม้ว่าจะมี แอล ที ข้างละสี่คันก็เถอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นจังหวะแรกนะหาจังหวะหาจังหวะสองจังหวะสามในการเล่นค่อยๆเติมขึ้นไปเพราะว่าจังหวะแรกเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะพวก ล้อยิงล้อยางเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้สู้เขายากนะเขา เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่งครับเกมที่สองครับเชิญชมครับ ในเกมที่สองครับผมมาอยู่ใน map Siegfried Line นะครับซึ่งเป็น map ที่ต้อง def ฐานด้วยนะครับก็เกิดทางฝั่งตะวันออกนะก็อยู่ในเมืองนะแล้วก็วิ่งออกมานะครับเพื่อที่จะ spot นะครับอยู่ในห้อง tier เก้านะมีจอนข้างละหนึ่งคันนะครับมี แอล ที ข้างละสองครับของเขาจะเป็น เอช ดับเบิลยู เค สิบสอง แล้วก็ล้อยางลิงก์หกคูณหกนะครับก็มาเปิดตรงนี้ครับเห็นแล้ว เอช ดับเบิลยู เค ครับล็อกเป้าแล้วก็ซัดหนึ่งนัดเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับตรงนั้นเห็น ดับเบิลยู ที นะครับเห็นไหมว่ามองเห็น ดับเบิลยู ที ด้วยระยะไกลๆนะแล้วก็เขาอยู่หลังพุ่มด้วยก็ยังมองเห็นนะฮะ มองเห็นแบบไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกครับ ดูซิว่าจะเห็นอีกไหมอ่าตรงนี้มี ดับเบิลยู แซด ฮะเนี่ยเห็น ดับเบิลยู ที อยู่นะครับ เขาอยู่เขาคงไม่อยู่หลังพุ่มแล้วนะฮะอ่าได้ชี้เป้ามาครับ ได้ชี้เป้ามา เก้าร้อยสี่สิบหก นะ แล้วก็ ซัดครับ ไฟไม่ติดซัดไปครับ มุมกดดีด้วยนะครับ อีกนิดเดียวนี่เรียบร้อยครับสำหรับ ดับเบิลยู ที อ้าวไฟติดแล้วนะเลยอีกนิดนึงนะอ้าวเขายิงมาแล้วนะเรียบร้อยแน่นะครับสำหรับ ดับเบิลยู ที นะ อุ้ย นิดเดียวนะนิดเดียวอ่ะโอเค เอ้าไม่โดนอีก <laughs> มันปิวๆหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับได้มาหนึ่งคิวครับ แล้วก็ชี้เป้าไป สองพัน แล้วนะแป๊บเดียวเองนะครับ เอช ดับเบิลยู เค ครับ โอ้ยดูเนี่ยดู เอช ดับเบิลยู เค เขายิงผมนะสองร้อยแปดสิบสี่นะผมต้องยิงถึงสองนัดน่ะถึงจะแบบ damage ถึงจะสูสีกับเขาอะนะ นัดต่อนัดนี่สู้สู้กันไม่ได้เลยนะ ไอ เอส สาม เวอร์ชันสองครับดันเข้ามาในเมืองครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เอช ดับเบิลยู เค สิบสอง ครับไปยังเอ่ยผมเอาตรงนี้ก่อนไหม ถ้าไปแล้วผมก็ไปเอาตรงนู้นได้นะฮะ ทางในเมืองเขาดันเข้ามานะครับอ่ะ เอช ดับเบิลยู เค ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ นี่นะ ไอ เอส สาม เวอร์ชันสองหันท้ายมาก็ซัดเข้าไปครับ นัดที่สองครับอืมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครับนี่ครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับใกล้ๆใกล้ๆหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับใกล้ๆหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่อยๆหลอยไปครับ ทางนี้ครับห้าสิบ ที พี ครับ มีพุ่ม แต่ว่าถ้าลงไปแล้วขึ้นยากอ่ะเห็น อี เจ็ดห้า ครับแล้วก็มี Turtles ด้วยนะฮะ แต่ว่า ไอ เอส สาม เวอร์ชันสองก็หันหน้าทางนี้อยู่นะครับ ยิงไปนัดเมื่อกี้นี่ ไอ เอส สาม ก็มองไม่เห็นนะไฟไม่ติดนะครับ นี่เขาบลายเข้ามานะครับเขาบลายเข้ามา ที สี่ สี่ ครับ ไอ เอส สาม แหม แนบกำแพงเลยนะยิงยากนะครับ คือเราเจาะน้อยนะเจาะหน้าหน้าเนี่ยมันจะเจาะยากนอกจากว่าจะใช้ลูกทองเงี้ย เนี่ยเขายังบลายอยู่นะครับ ไอ เอส สาม เวอร์ชันสองนะ เขามองไม่เห็นผมนะครับ อ่าหันด้านด้านด้านข้างป้อมให้นะครับ ยังยิงไม่เข้านะด้านข้างป้อม แต่ไฟก็ยังไม่ติดนะยังโอเคอยู่ กว่าจะได้แต่ละนัดนี่ก็ ลำบากเหมือนกันนี่เขาก็บลายมาเรื่อยๆนะ ยิงไม่เข้าครับ แล้วก็ไม่มีใครช่วยยิงได้ด้วยนะ เพราะว่าเขาไปซุกอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ย้ายที่ครับ หาที่เล่นใหม่นะครับ ที่มันน่าจะมีประโยชน์กว่านี้นะ อ้อมไปด้านนู้นครับ เพื่อนเราครับสตีฟฟังหนึ่งศูนย์สามเนี่ยไปทางนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดันตรงนู้นให้นะครับ แอล ที ทีมของผมนี่ไปแล้วนะครับหนึ่งคันนะแบทแชทสิบสอง ทีไปแล้วนะครับ แต่ว่า แอล ที ของเขายังอยู่สองคันเลยนะครับ เอส ดับเบิลยู เค นะครับ วิ่งไปทางนู้นเหมือนกันนะ เอส ดับเบิลยู เค สิบสอง นั่นแหละครับ ตรงที่ mark นะครับ อุ้ย ออกมาก็ไฟติดเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ ล็อกเป้ายิงครับ โดนไปฮะ สกอร์เป็นจีครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ โอ้ย อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งได้อยู่นะ แล้วก็จริงๆแล้วผมยิงได้สามนัดสบายๆ โอ้โห อี เจ็ดห้า ครับ อ่ะ ลิงก์หกคูณหกครับ ตรงนี้ครับ ดีว่ายัง ยังไม่เสีย damage นะ โอ้เสียเหมือนกันนะ โดนลิงก์หกคูณหกยิงเข้ามาสองร้อยนะ นึกว่าไม่เสียนะ นี่นะครับ โอ้โห มายืน passive ตรงนี้เองนะฮะ โอเคครับ เพื่อนเก็บไปแล้วฮะ ซิฟฟังหนึ่งศูนย์สามเก็บลิงก์หกคูณหกไปแล้วฮะ ก็ แอล ที ของเขาหมดแล้วครับ ตรงนี้โล่งครับ มี อี เจ็ดห้า ตรงนี้ครับ แต่ว่าข้ามไปก่อนครับ ขอข้ามไปก่อนครับ ไปเอาจอนฝั่งนู้นก่อนดีกว่าฮะ แล้วก็ค่อยตัดเข้ามายิง อ่ะ ตรงนี้ได้ ได้อยู่ครับ เก็บคันนี้ได้ครับ สโกด้า ที ห้าสิบ ครับ ได้มาเป็นสามคิวแล้วครับ อี เจ็ดห้า ครับ ต้องหาเหลี่ยมยิงดีๆครับ เพราะว่ายิง อ่ะ อย่างเงี้ย โอ้ย ขนาดข้างๆยังไม่เข้านะ เดี๋ยวหมุนไปใหม่ครับ หน้าตรงๆนี่ไม่เข้าแน่นอนนะ ไม่เข้าแน่นอน ไปครับ ไปหาจอนสักหน่อยครับ เก็บจอนได้ก็จะดีครับ เพื่อนมีเพื่อน mark ไว้ตรงนั้นนะ ว่าจอนอยู่ตรงนั้นนะ เก็บจอนก่อนครับ แล้วที่เหลือก็ค่อยกลับมายิง Heavy Tank ได้นะครับ ตอนนี้ยิงไป สองพัน นะ แล้วก็ชี้เป้า สองพันสี่ร้อย นะฮะ อ่ะ เห็นแล้วครับ เอฟ วี สองศูนย์เจ็ด ครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ สองนัดครับ นิ่งๆเลยฮะ สามนัดครับ เรียบร้อยครับ คันสุดท้าย อี เจ็ดห้า ครับ แหมไม่แน่ใจทันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเกมนี้นี่ไม่ได้ใช้ลูกทองเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ลูกทองเลยนะ เดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ ในเกมนี้ก็ M แตกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เหรียญโอลิกมานะครับ ได้ Tanker Sniper นะครับ ได้เงินมาแสนกว่าๆนะครับ ค่าประสบการณ์ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด นะครับ ก็ดูจากตรงนี้ก็ ใช้ได้นะครับ เปิดไป แปด คันเลยนะครับ ยิงไปทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ คิวไป สี่ คิว นะครับ แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ดิบๆก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ นะครับ ยิง ยี่สิบสี่ เข้าเป้า ยี่สิบเอ็ด เจาะเกราะ สิบแปด นะครับ damage รวม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชี้เป้าอีก สองพันสี่ร้อยห้า นะครับ เอ่อ มันก็เลย ได้คะแนนค่อนข้างดี แล้วก็มีคิวอีก สี่ คิว ด้วย แล้วก็มีค่า spot อีกที่เห็นตรงนี้ แปด คันนะ เอ่อ เงินที่ได้มาก็หักค่าซ่อม ห้าพันสี่ร้อย ค่ากระสุน หกพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ยุทธปัจจัย หมื่นเดียวนะครับ แล้วก็ลูกทองไม่ได้ใช้ก็เหลือเงินมาใช้ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ เป็น เป็นรถพรีเมียมที่เก็บเงินดีนะครับ แน่นอนว่ารถพรีเมียมพวก แอล ที เนี่ยมันเก็บเงินดีนะครับ แต่ว่า จุดเด่นตอนนี้เลยที่ผมใส่อุปกรณ์ตามเนี้ยอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของค่าพรางตัวนะครับ เวลายิงเนี่ยระยะไม่ได้ไกลมากระยะกลางๆเนี่ย ไฟไม่ค่อยติดนะไฟไม่ค่อยติด คนที่จะเห็นผมเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น แอล ที ด้วยกันนะครับ แอล ที ด้วยกัน ส่วนปืนเนี่ยมันคมของมันอยู่แล้ว คมได้ประมาณหนึ่งนะคมได้ประมาณหนึ่งเลย มันอาจจะมีปลิวๆบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า ถ้าเห็นเต็มตัวล็อกเป้ายิงอ่ะโดนแน่นอน แต่ว่าเจาะเข้าหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ระยะการมองเนี่ยก็ใส่อุปกรณ์ไปก็เห็นเห็นก่อนนะ จะเห็นค่อนข้างดี แล้วก็มีค่าพรางตัวที่ แจมๆแบบเนี้ยก็เจ๋ง อันนี้ผมยังไม่มี ยังมีพรางแค่สามคนนะ ผู้การยังไม่มีพรางนะ ถ้าผู้การมีพรางด้วยก็จะโหดยิ่งกว่านี้นะครับ ก็เป็นรถที่น่าสนใจนะ แต่ว่ามันก็จะลำบากในเรื่องของการทำ damage เพราะว่ามันต้องขยันยิงนิดหนึ่งนะครับ มันก็ตรงนี้นิดเดียว แต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยถือว่าให้ให้เต็มสิบ เพราะว่าราคาไม่แรงได้ แอล ที Tier แปด ด้วย แล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ใครสนใจก็อ่ะไปลองดูได้นะ แต่ว่าแนะนำให้ใส่อุปกรณ์แบบที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับ อุปกรณ์เทพๆ สองจุดศูนย์ นะครับ วันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลย แล้วก็พบใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Nicky TV เปิดรับสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้จะมี สาม rate คือเดือนละ สามสิบห้า บาท แปดสิบ บาท และ สามร้อย บาท แล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมาย อาทิเช่น ป้ายผู้สนับสนุน อีโมจิ และใน rate แปดสิบ บาทขึ้นไปนั้น จะมีวิดีโอเทคนิคการเล่นมากมาย ที่ให้สมาชิกเท่านั้นได้รับชม สนใจดูรายละเอียดได้จากลิงก์ใต้ description ในทุกคลิปวิดีโอ และกดสมัครสมาชิกได้จากปุ่มสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ